สัตวแพทย์อาสาจส100
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกันทิยานะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ ก็ทุกวันนี้นะคะ หลายๆคนก็เลี้ยงนะคะสุนัขเลี้ยงแมวนะคะ แทนลูกกันแล้วแทบจะเรียกว่าลูกทุกคำนะคะ น้องหมาน้องแมวแบบนี้นะคะนะคะ แต่ตอนที่เขาดีๆอยู่นี่ก็ดูแลกันอย่างดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่เขากลายเป็นสัตว์พิการนะคะ ที่พิการนี้มีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอคะ
ค่ะ ก็หลักๆเลยนะคะ ท่านอาจจะให้นึกถึงสภาพของผู้ป่วยคนแก่มากขึ้นเนาะน้องหมาน้องแมวแก่มากขึ้นก็เปรียบเหมือนคนที่อายุมากมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะคะ เหล่านี้เนี่ยก็ปัญหาเรื่องของความเสื่อมร่างกายก็เกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าเช่นปัญหาอุบัติเหตุ บางตัวเนี่ยโดนรถชนหรือมีอุบัติเหตุอื่นๆหลังหักเนี่ยค่ะ เหล่านี้ก็เกิดพิการได้
อืม ค่ะ
นะคะ
อ๋อค่ะ แล้วปัญหาที่เรามักจะพบนะคะในสัตว์พิการนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ปัญหาหลักๆเนาะหมออาจจะขออนุญาตแบ่งเป็น2กรณีนะคะ คือปัญหาทางด้านร่างกาย แล้วก็ปัญหาทางด้านจิตใจ
ค่ะ
นะคะสำหรับปัญหาทางด้านร่างกายเนี่ยจริงๆมีเยอะมากเลยนะคะขอยกประเด็นหลักๆขึ้นมาที่เจอบ่อยๆเนาะแล้วก็อาจจะขออนุญาตบอกถึงวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยเนาะสำหรับท่านผู้ฟังทางบ้านที่มีน้องหมาน้องแมวพิการอยู่ในการดูแลนะคะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ปัญหาที่มักจะเจอเลยหลักๆ อันดับแรกก็คือปัญหาแผลกดทับเนาะ
อืม
ขอให้นึกสภาพถึงเหมือนผู้ป่วยติดเตียงคนนึงเนาะน้องหมาพิการเหมือนผู้ป่วยติดเตียงคนนึง
ค่ะ
ก็ถ้าเขาไม่ได้มีการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวนานๆเนี่ยพวกกล้ามเนื้อต่างๆก็จะค่อยๆฝ่อลีบลงเรื่อยๆนะคะตรงปกติร่างกายเราปุ่มกระดูกของร่างกายจะมีกล้ามเนื้อห่อหุ้มอยู่เนาะก็ถ้าไม่ได้ใช้นานๆกล้ามเนื้อนั้นลีบลง
ค่ะ อืม
ปุ่มกระดูกก็จะปูดออกมานะคะทำให้เวลาเขานอนตะแคงฝั่งไหนนานๆเนี่ยมันก็จะกดทับกับพื้นได้นะคะก็เหมือนเป็นตัวรับแรงโดยตรงเลยเนาะก็จะก่อให้เกิดกดทับได้นะคะสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานี้จริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นคุณเจ้าของหรือว่าคนดูแลเนี่ยคอยแบบพลิกตัวให้น้องบ่อยๆหน่อยนะคะทุก3
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงเนาะหรือว่าอาจจะใช้เป็นพวกฟูกลมเตียงลมเหล่านี้ก็ช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้
อืมค่ะ
ก็หรือว่าลักษณะของหมอนรองโดนัทเนาะรองตามปุ่มกระดูกได้นะคะอีกปัญหาที่มักจะเจอเนาะก็เช่นปัญหาขาลากแผลถลอก
ค่ะ อา
เนาะก็ ถ้าให้นึกสภาพเนาะสมมติน้องหมาพิการขาหลังนะคะแต่ขาหน้าเขายังใช้งานได้อยู่
ค่ะ
เวลาเขาไปไหนเนี่ยเขาก็พยายามแบบไถๆตัวไปลากๆตัวไป
ค่ะ
เนาะก็พอเขาลากไปมันก็จะครูดไปกับพื้นเนาะขาหลัง
อืมค่ะ
ก็จะเกิดแผลลากได้นะคะลักษณะนี้เนี่ยถ้าคนที่ดูแลไม่ดีหรือว่าน้องหมาที่ไม่รับการดูแลที่ดีเนี่ยก็จะเกิดพวกแผลติดเชื้อได้นะคะ
ค่ะ
ก็วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็อาจจะ ย้ายน้องมาเลี้ยงอยู่ในพื้นที่ที่นุ่มหรือว่าเป็นพื้นยางเหล่านี้หรือว่าอาจจะเป็นของบางคนสวมเป็นถุงเท้าสวมเป็นกางเกงให้นะคะ
ค่ะ อ๋อ
แบบลดการเสียดสีการครูดกับพื้นโดยตรง
ค่ะ
เนาะอีกอันที่หลักที่มักจะเจอก็คือปัญหาพวกทางเดินปัสสาวะนะคะถ้าไม่ปัสสาวะไหลตลอดเวลาก็จะเป็นแบบเบ่งปัสสาวะไม่ได้เนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในกรณีแรกปัสสาวะไหลตลอดเวลาคุมปัสสาวะไม่ได้เนี่ยก็ จะมีลักษณะของเหมือนขาหนีบหรือว่าขาหลังเนี่ยแบบจะเลอะปัสสาวะเยอะเนาะก็
อืม
ทำให้แบบเป็นปัสสาวะกัดได้นะคะก็จะก่อให้เกิดปัญหาแผลติดเชื้อผิวหนังติดเชื้อขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนพวกที่เบ่งปัสสาวะไม่ได้นะคะก็ อาจต้องเป็น เหมือนเกิดปัญหาพวกกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะคะสำหรับปัญหาปัสสาวะไหลเนี่ยคนดูแลอาจจะต้องคอยแบบบางคนใช้เป็นลักษณะของแพมเพิร์สให้ใส่ให้เหมือนกับเด็กน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องคอยเปลี่ยนหน่อยไม่ให้มีการอับชื้นเนาะแล้วก็อาจจะทาพวกครีมกันกัดเหล่านี้ได้
ค่ะ อืม
คนที่เบ่งบีบปัสสาวะไม่ได้เนี่ยก็คนดูแลเช่นกันอาจจะต้องคอยบีบปัสสาวะให้หน่อยนะคะก็
อ๋อ
ถ้าถามว่าต้องบีบบ่อยแค่ไหนก็อาจจะให้ลองนึกถึง เราเวลาวันหนึ่งเราเข้าห้องน้ำบ่อยแค่ไหนเนาะก็ประมาณ 3-4 ครั้งต่อวันเหล่านี้นะไม่งั้นก็จะเกิดปัญหา
ค่ะ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ นะคะ
ค่ะ เราสังเกตว่าท้องเขาป่องๆเหมือนจะมีปัสสาวะเยอะแล้วเราก็บีบอย่างนั้นได้ไหมคะสังเกตจากตรงนั้นได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะจริงๆก็อาจจะดูตามการกินน้ำของน้องก็ได้น้องบางคนกินน้ำมากโอเคเขาก็จะผลิตปัสสาวะมาก
อือฮึ
ก็อาจจะต้องบ่อย หรือว่าถ้าบางคนกินน้ำน้อยอันนี้ก็อาจจะผลิตปัสสาวะน้อยหน่อยแต่ว่าขอมาร์กนิดนึงว่าถ้าใครที่กินน้องหมาที่ทานน้ำน้อยน้อยกว่าเกณฑ์อาจจะต้องคอยป้อนเสริมให้ด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องคลำดูกระเพาะปัสสาวะได้แบบเช็คก่อนก็ได้ว่าเต่งหรือเปล่าถ้าเต่งก็อาจจะช่วยบีบให้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องใช้เหมือนวิธีของคนคือต้องสวนสายปัสสาวะอะไรงี้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะคือ การบีบการนวดคลำอย่างเงี้ยกระเพาะปัสสาวะทำให้เขาช่วยแบบเหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้เขาเบ่งปัสสาวะออกมาได้
อื
นะคะ
มค่ะ
ใน อันนี้เราจะค่อนข้างกังวลเรื่องของการติดเชื้อแทรกซ้อนเข้าไปก็อาจจะแบบถ้าในกรณีที่ไม่จำเป็นต้องทำอาจจะไม่ได้ทำ
ค่ะค่ะก็คือห่วงเรื่องติดเชื้อแทรกซ้อนเนี่ยแหละนะคะเอ๊ะ สำหรับในคนเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าโรคติดเชื้อในกระแสเลือดเยอะเลยในสัตว์มีไหมคะคุณหมอ
มีเช่นกันค่ะก็
ค่ะ
จริงๆการติดเชื้อในกระแสเลือดก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเช่นอย่างน้องหมาขาลากมีแผลถลอกเนาะอันนี้ก็คือเวลาเขามีการติดเชื้อที่แผลเข้าไปภูมิตกหรือว่า มีการติดเชื้อแทรกซ้อนเกิดขึ้นก็ทำให้มีมันเข้าไปในกระแสเลือดได้นะคะหรือว่าคือการติดเชื้อเนี่ยมันสามารถติดเชื้อเข้าได้หลายทาง เนาะ
ค่ะค่ะ
ร่างต่อสู้กับ เหล่านั้นไม่ไหวเนี่ยก็จะมีการติดเชื้อแทรกซ้อนเข้ากระแสเลือดได้
ค่ะ
นะ
แล้วเราจะสังเกตได้ไหมคะว่าเอ๊ะตอนนี้ เราอาจจะมีช่วงหนึ่งที่พลาดดูแลเขาไม่ดีทำให้เขาติดเชื้อแล้วก็ติดเชื้อเข้าในกระแสเลือดเราจะสังเกตรู้อาการเขาได้ยังไงว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆหลักๆปัญหาที่มักจะเจอเลยก็คือน้องหมาซึมเบื่ออาหาร เหล่านี้
อืมค่ะ
จริงๆหลักๆแรกๆเลยที่เจ้าของจะดีเทคจะตรวจจับความผิดปกติได้เนาะก็ ซึมเบื่ออาหารพฤติกรรมเปลี่ยนไปนอนเยอะเหล่านี้หรือว่าบางตัวมีไข้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะ
อืม
ดีเทคได้มีปัญหาผิดปกติก็จะพามาให้ทางสัตวแพทย์ตรวจ
ค่ะอ๋อนี่ก็เป็นวิธีการสังเกตนะคะ เพราะว่าจะได้พาไปพบแพทย์ทันถ้าพบไม่ทันนี่ติดเชื้อในกระแสเลือดก็รุนแรงถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันค่ะใช่แต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่ามีปัญหาผิดปกติที่เราสังเกตจับสังเกตได้ก็อาจจะแนะนำให้มาปรึกษากับทางสัตวแพทย์หรือว่าพามาให้คุณหมอตรวจก่อนเบื้องต้นได้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการ ที่คุณหมอบอกว่าปัญหาที่พบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายแล้วถ้าเรื่องจิตใจของ สุนัขของแมวล่ะคะที่เขาพิการเนี่ยเขาต้องเจอยังไงบ้างหรือว่าเจ้าของเนี่ยควรจะต้องดูแลยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับปัญหาทางด้านจิตใจนะคะก็จริงๆเหมือนกับเปรียบเสมือนคนเลยเนาะบางตัวเนี่ยที่เคยวิ่งได้แล้วอยู่ดีๆวันนึงเกิดวิ่งไม่ได้ขึ้นมานะคะก็คือมีงานวิจัยอยู่ว่าพบว่าเขามีความซึมเศร้าเกิดขึ้นเนาะเหมือนเคยได้ออกจากบ้านแต่วันนี้ไม่ได้ออก
อืม อืม
เคยเดินได้แต่ว่าวันนี้ไม่สามารถไปไหนได้ด้วยตัวเองเหมือนเดิมนะคะทีนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นคนดูแลคอยให้ความรักเอาใจใส่เขาหน่อยนะคะหรือว่าก็ เช่นน้องไม่สามารถเดินได้เหมือนเดิมอาจจะใส่ลักษณะของตัว วีลแชร์หรือว่าเป็นพวกขาเทียมเครื่องพยุงจูงเดินต่างๆที่ช่วยให้น้องแบบสามารถแบบได้พาไปสถานที่ต่างๆเหล่านั้นได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะดังนั้นเนี่ยก็คือเราก็จะต้องมีการใช้วีลแชร์ใช้ขาเทียมมาช่วยเพื่อที่ น้องเคยออกจากบ้านก็จะได้ออกได้ตามปกติได้เหมือนมีชีวิตปกติของเขานะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เองเท่ากับมีขาสี่ข้างเนาะแต่ว่าก็ช่วยเหมือนฟื้นฟูจิตใจเขาด้วยค่ะ
ค่ะในทีนี้ในเรื่องของการประเมินนะคะประเมินสภาพนะคะของสัตว์พิการอย่างเงี้ยค่ะเรามีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะค่ะสำหรับสมมติเนาะเราว่าเจอน้องหมาตัวนึงที่พิการขาหลังเนาะเช่นรถชนณตอนนั้นเลยค่ะหลังจากที่เราเจอว่าเขาขาหลังใช้งานไม่ได้เนี่ยอย่างแรกเลยอาจจะให้แบบ ประเมินร่างกายของเขาก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยร่างกายเขา มั่นคงคงที่ไหมหรือว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไข
อืม
ในภาวะเร่งด่วนไหมนะคะเช่นน้องโดนรถชนณตอนนั้นเนี่ยมีเลือดตกยางออกไหมเอาไว้ภายในการฉีกขาดหรือเปล่าหรือว่ามีภาวะช็อกหรืออื่นๆที่ต้องรีบแก้ไขเพื่อรักษาเขาไหม นะคะก็อย่างแรกเลยเนาะคือประเมินสภาพร่างกาย ว่ามั่นคงไหมคงที่ไหมนะคะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรที่เร่งด่วนต้องแก้ไขทำก่อนเลยนะคะวีลแชร์ยังสามารถรอได้หรือว่าขาเนี่ยยังรอได้เนาะสมมติถัดมาก็คือโอเคสมมติตอนนี้น้องพ้นภาวะขีดอันตรายแล้ว ถ้าเราจะพิจารณาทำวีลแชร์หรือขาเทียมให้กับน้องเขาอาจจะให้ดูว่า สำหรับวีลแชร์เนาะก็ น้อง ที่เป็นอยู่ที่พิการเนี่ย สามารถรักษาหายได้ด้วยทางยาหรือว่าการรักษาผ่าตัดไหมนะคะ
ค่ะ
ถ้ารักษาด้วยทางยาหรือว่าการผ่าตัดเนี่ยอันเนี้ยวีลแชร์อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ เพราะว่าก็รักษาทางยาหรือผ่าตัดไปเนาะ สมมติว่าโอเคน้องผ่าตัดแล้วไม่หายหรือว่าเช่นสันหลังเคลื่อน กระดูก หลังหักพิการตลอดชีวิตโอเคในกรณีเนี่ยเราจะพิจารณาทำวีลแชร์ให้เขากันนะคะหลังจากที่ได้รับวีลแชร์ไปแล้วเนี่ยคนดูแลหรือว่าเจ้าของเนี่ยก็อาจจะต้องช่วยฟื้นฟูสุขภาพน้องให้ด้วยนะคะเช่น
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยจะมีวิธีการแพทย์แผนทางเลือกมากมายนะคะเช่นฝังเข็มหรือว่าเดินลู่วิ่งใต้น้ำหรือว่าจะเป็นพวกนวดอัลตราซาวด์กระตุ้นไฟฟ้าต่างๆเหมือนกับในคนเลยเช่นกัน
อ๋อค่ะ
ฟื้นฟูกับการใช้วีลแชร์ไปด้วย
ค่ะเพราะว่าสมมุติว่าเราฟื้นฟูได้ถูกต้องถูกจุดอีกหน่อยน้องอาจจะกลับมาแบบใช้ชีวิตได้ตามปกติอาจจะพักวีลแชร์ไปอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือ บางทีอาจจะไม่ได้ 100% แต่ว่าอย่างน้อยก็ทำแบบพยายามช่วยเขาให้ได้เต็มที่มากที่สุด
อื
นะคะ
มค่ะก็คือร่วมกันไปนะคะกับการดูแลน้องกับวีลแชร์ไปนะคะ
ค่ะ
อืมดีจังเลยค่ะคุณหมอคะวันนี้ก็มาคุยกับคุณหมอก็ได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับสัตว์พิการมากขึ้นจริงๆก็มีวิธีการดูแลไม่ต่างจากคนเลยนะคะคุณหมอ <chuckles>
ใช่ค่ะเหมือนกับคนผู้ป่วยติดเตียงคนหนึ่งเลย
ค่ะค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเรามาดูเรื่องของวีลแชร์นะคะ วีลแชร์ เหมาะกับสัตว์เลี้ยงประเภทไหนบ้างคะ
ค่ะจริงๆหลักๆที่เราจะมักจะเห็นในท้องตลาดเนาะก็คือเป็นสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะ 80-90% เลยของน้องหมาน้องแมวเนาะก็แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับวีลแชร์เนี่ยก็สำหรับ exotic หรือว่าสัตว์พิเศษค่ะก็มีด้วยเช่นกันนะคะเช่น ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายเม่นแคระเต่าเหล่านี้นะคะก็ มีวีลแชร์ด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าของน้องที่ตัวเล็กเนี่ยหรือว่าน้องที่มี ลักษณะของความพิเศษเนี่ยอาจจะต้องใช้พวกวัสดุอุปกรณ์ที่มัน พิเศษมากไปหน่อยนะคะแต่ว่าหลักๆที่เห็นในท้องตลาดก็คือเป็นหมาแมวเนาะแล้วก็จริงๆไม่แค่น้องหมาน้องแมวพิการเท่านั้น
อืม ค่ะ
นะคะวีลแชร์ น้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์ที่มีการอ่อนแรงเนี่ยจริงๆวีลแชร์ก็เป็นหนึ่งในช่วย เครื่องช่วยพยุงจูงเดินได้ด้วยเหมือนกันเหมือนเป็นเครื่องกายภาพบำบัดส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะเหมือนกับแบบ
อืม
walker ของคน
ค่ะ อ๋อแล้วถ้าเรามาดูนะคะแบ่งชนิดของวีลแชร์เนี่ยค่ะมันมีกี่ชนิดยังไงบ้างคะ
ค่ะวีลแชร์ ที่เราเห็นเนาะก็คือจะมีลักษณะจะเป็น2ล้อกับ4ล้อ
ค่ะ
นะคะในส่วนของ2ล้อเนี่ยก็จะเป็นมี2ล้อหน้า2ล้อหลังเนาะจริงๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเราจะเลือกให้กับน้องค่ะก็เลือกตามสิ่งที่เขาขาดหายไปนะคะเช่นอาจจะขออนุญาตยกตัวอย่างสมมติว่าน้องหมามี4ขาเนาะถ้าน้องหมาสมมติพิการ1ขา
ค่ะ
หายเหลือแค่3ขา
ค่ะ
จริงๆน้องหมา3ขาเนี่ยบางคนบางตัวใช้ปรับตัวได้ใช้ชีวิตได้นะคะอันนี้ทำวีลแชร์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ปรับตัวไม่ได้อันนี้เนี่ยเราอาจจะพิจารณาทำเป็นลักษณะของขาเทียมแทนเพราะว่า
อืม
ขาเทียมมันจะมีความคล่องตัวมากกว่าวีลแชร์วีลแชร์มันจะเป็นโครงใหญ่เนาะอาจจะเป็นขาแทนนะคะแต่ว่าขาเทียมเนี่ยมันจะมีรายละเอียดอยู่อาจจะปลีกย่อยลงไปอีกค่ะก็
ค่ะ
ในส่วนของถ้าน้องหมาที่พิการสองขานะคะพิการเหมือนพิการสองขาหน้าก็ใช้วีลแชร์สองล้อหน้าเนาะพิการสองก็วีลแชร์สองล้อหลังตามตัวเลยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่า มากกว่าสองขาเนาะ เหลือเช่นพิการสามขาเหลือขาเดียวอันนี้ก็ต้องเป็นวีลแชร์สี่ล้อแน่นอนนะคะแล้วก็อย่างเมื่อสักครู่ที่เรียนแจ้งไปก็คือน้องหมาน้องแมวที่อ่อนแรงสัตว์ที่อ่อนแรงก็ใช้วีลแชร์สี่ล้อได้ด้วยเช่นกัน
อืม ค่ะเหมือนเป็นอัมพาตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ใช้สี่ล้อไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะอ่อนแรงทรงตัวไม่ได้ยืนไม่ได้ หรือว่าอายุมากค่ะแบบเดินจะไม่ไหวเนี่ยก็ใช้สี่ล้อเป็นตัวพวกแบบเหมือนเป็นเครื่องพยุงจึงเดินได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในกรณีสัตว์เลี้ยงตาบอดอย่างงี้จะใช้วีลแชร์แบบเป็นเหมือนช่วยพยุงช่วยกันชนอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วถ้าเป็นน้องหมาน้องหมาน้องแมวตาบอดอะค่ะ
ค่ะ
จริงๆถ้าสมมติเลี้ยงอยู่แค่ในบ้านเนาะ เขาสามารถเหมือนจดจำสิ่งของ ในบริเวณบ้านได้ค่ะอันนี้อาจจะไม่ต้องใช้วีลแชร์ยกเว้นแต่ว่า
อ๋อ
ที่ตาบอดแล้ว
ค่ะ
มีพวกพิการหรือว่าอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้วีลแชร์ได้แต่ว่าจริงๆแล้ว
อืม
ถ้าน้องหมาน้องแมวที่ใช้วีลแชร์อาจจะขอให้คุณเจ้าของหรือว่าคนดูแลเนี่ยแบบเหมือนอยู่ในสายตาตลอด
อืม
เหมือนคอยแบบมีคนช่วยดูแลตลอดเพราะว่าถ้าเกิดวีลแชร์มันเกิดพลิกคว่ำขึ้นมาหรือว่าเกิดน้องแบบไปปีนแล้วก็แบบพลิกคว่ำขึ้นมาแบบ เราจะไม่สามารถยึดจับตัวมาได้
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะคนคอยดูแลอยู่ตลอด
ค่ะ ก็ถ้ากรณีที่ สุนัขหรือว่าแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงจะต้องมาใส่วีลแชร์เนี่ยค่ะใหม่ๆเขาจะมีการปรับตัวยังไงคะหรือว่าผู้ดูแลจะต้องช่วยน้องในการปรับตัวให้เข้ากับวีลแชร์ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ จริงๆแล้วถ้าหลักๆที่จะเจอเนาะก็คือจะเป็นน้องหมากับน้องแมวนะคะน้องหมาจะค่อนข้างปรับตัวค่อนข้างง่ายนะคะ
ค่ะ อืม
ด้วยความที่เป็นอาจจะเป็นลักษณะนิสัยของเขาเนาะแบบเป็น เข้าหาคนนู่นนี่นั่นก็จะปรับตัวค่อนข้างง่ายหรือว่าเจ้าของที่เพิ่งได้รับวีลแชร์ไปอาจจะใช้พวกขนมหรือว่าอาหารเป็นตัวล่อให้เขาแบบ พยายามใช้วีลแชร์หรือพยายามแบบพยุงจูงเดินฝึกเดินต่างๆนะคะหรือว่า
ค่ะ
คอยเอาเชือกจูงวีลแชร์แล้วก็แบบเหมือนลากเขาหรือว่าแบบช่วยเข็นให้หน่อยประมาณนั้นนะคะจริงๆน้องหมา
อืม
ส่วนมากปรับตัวได้ค่อนข้างง่ายนะคะบางตัวเนี่ยได้วีลแชร์ปุ๊บใส่ปุ๊บแบบวิ่งเลยนะคะแต่ว่าน้องแมวเนี่ยจริงๆด้วยลักษณะนิสัยของน้องเขาความโลกส่วนตัวสูงเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ บางคนบางตัวเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนไม่ค่อยยอมรับวีลแชร์นะคะบางทีใส่ไปตัวแข็งเลยเนาะเหมือนแบบ
อืม อ๋อ
ใช้ไม่เป็นนะคะแต่ว่าลักษณะนี้เนี่ยก็อาจจะให้คุณเจ้าของแบบเหมือนคอย ชักจูง เหมือนพยายามเอาเขาใส่บ่อยๆหน่อยให้เขาได้พยายามปรับตัวนะคะแล้วก็ถ้าเขาใช้เป็นเนี่ยเขาก็จะใช้ได้แต่ว่าก็จะมีส่วนหนึ่งที่ไม่ยอมรับไม่เอาเลยก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ก็วีลแชร์เนี่ยก็ทำให้สุนัขทำให้แมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราสามารถกลับมามีชีวิตที่เดินทางไปไหนได้ตามปกติทำให้เขาถ้าเป็นคนก็
ที่ดี
เป็นคนก็เหมือนกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งอย่างงี้ว่าได้ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะก็
ค่ะ
ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ขึ้นเนาะแล้วก็เป็นทั้งเครื่องพวกช่วยกายภาพบำบัดเครื่องพยุงจูงเดินด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะคนเลี้ยงเองเวลาเห็นหมาแมว สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติดูเขามีความสุขมากขึ้นคนเลี้ยงเองก็ดีใจนะคะก็น่าทำให้เบิกบานขึ้นเหมือนกันนะคะ
ค่ะเช่นเดียวกัน
<chuckles> ค่ะคุยมาถึงตรงนี้คุณหมอคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยที่มีสัตว์เลี้ยงพิการอยู่แล้วเกิดสนใจวีลแชร์แบบนี้นะคะเราจะสามารถไปติดต่อขอรับได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ สามารถติดต่อรับได้ที่มูลนิธิศาสตราจารย์ดร.จักร พิชโนสงครามนะคะจริงๆมูลนิธิเนี่ยตั้งอยู่ที่คณะสัตวแพทย์เกษตรบางเขนนะคะหรือว่าถ้าบางท่านเนี่ยที่สนใจจะมาเป็นอาสาสมัครกับทางเรานะคะก็ติดต่อได้ ติดตามข่าวได้ทางเพจ Facebook นะคะสามารถเสิร์ชได้เลยนะคะว่ามูลนิธิศาสตราจารย์ดร.จักร
อืม
พิชัยณรงค์สงครามนะคะหรือว่า LINE แอดก็ได้นะคะเป็นตัว
ค่ะ
A@dr.chakr นะคะดร.จักรนะคะ
ค่ะ
@ดร.จักร ก็จริงๆแล้วขอแบ่งเป็น2อย่างเนาะก็สำหรับผู้ที่ต้องการจะมารับวีลแชร์เนาะก็สามารถติดต่อได้ทั้ง2ช่องทางเลยก็จะมีให้ดาวน์โหลดใบวัดตัวน้องนะคะแล้วก็ส่งเข้ามาแล้วทางมูลนิธิหรือทางทีมงานหรืออาสาสมัครเราเนี่ยก็จะมาช่วยประกอบตัดกันนะคะส่วนก็จะเป็นประมาณเดือนละครั้งเนาะแล้วก็หลังประกอบตัดเสร็จก็จะส่งไปให้กับทาง คนที่ขอเข้ามานะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยคือไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อ๋อ
แต่อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะมาเป็นอาสาสมัครกับทางเราเนี่ยจริงๆเราต้องการอาสาสมัครเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ ตามทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ
อืม
ว่า ครั้งหน้าเนี่ยเดือนหน้าจะมีที่ไหนนะคะแล้วก็จะมีเมื่อไหร่เนาะก็
ค่ะ
ติดตามเข้าไปได้แล้วก็กรอกข้อมูลเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเป็นเหมือนเป็นเวิร์กช็อปวันหนึ่งวัน ช่วงเช้าก็จะเป็นทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติเนาะหลังจากที่สอนให้ความรู้ต่างๆแล้ววิธีการประกอบตัดเนี่ยแล้วก็จะเป็นลักษณะของเป็นภาคปฏิบัติต่อเลยนะคะก็ทำก็คือวันเดียวจบเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือสอนฟรีนะคะ สอนฟรี
ค่ะ
ค่ะ
สอนฟรีแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการรับวีลแชร์ก็รับได้ฟรีเหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะให้ วัดตัวแล้วก็ส่งไปเข้ามาหรือว่าให้คุณหมอช่วยประเมินให้อีกทีว่าน้องคนนี้เนี่ยพิการถาวรใช่ไหมหรือว่า
อืม
อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นเนาะว่าการรักษาทางยาหรือทางการผ่าตัดแบบช่วยน้องเขาได้ไหมประมาณ
ค่ะก็
ว่า ค่ะ
ค่ะเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะคือ วีลแชร์สัตว์พิการรับฟรีแล้วก็ใครที่อยากจะเข้าร่วมอบรมมาทำเวิร์กช็อปเพื่อที่อาจจะเอาไปทำให้กับสุนัขหรือแมวตัวเองหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆที่เราเห็นแล้วเราอยากจะช่วยเราก็คือมาอบรมตรงนี้ก็จะได้ตัดวีลแชร์ได้แล้วก็เอาไปช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็สามารถเข้าไปนะคะที่เว็บไซต์นะคะเดี๋ยว ขอคุณหมอย้ำเว็บไซต์ให้อีกหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะทางเพจ Facebook นะคะมูลนิธิศาสตราจารย์ดร.จักร
ค่ะ
พิชัยรณรงค์ราม
ค่ะ
นะคะหรือว่าทาง LINE นะคะ LINE เป็นตัว A@ นะคะ dr.chakr ค่ะดร.จักรค่ะ
ค่ะ กันที่ยา search เข้าไปมีเว็บไซต์ด้วยนะคะคุณหมอใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีเว็บไซต์ด้วยในเว็บไซต์ก็จะมีเป็น ใบดาวน์โหลดไปวัดตัวด้วย
ค่ะ
ค่ะเว็บไซต์ www.chakr.or.th ค่ะ
ค่ะซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยกันทิยาก็เข้าไปก็จะเห็นมีการ เชิญชวนนะคะอาสาสมัครมาร่วมกันเพราะมีน้ำใจจึงมีชีวิตนะคะ Wheelchair for Pets นะคะก็มีการอบรมตรงนี้ด้วยนะคะก็เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็ต้องขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้ตรงนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางด้านมูลนิธิศาสตราจารย์ดร.จักรพิชัยรณรงค์สงครามด้วยนะคะที่เกิดโครงการดีๆนะคะเพื่อสัตว์พิการแบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็ทำให้มีรอยยิ้มทั้งตัวผู้เลี้ยงเองแล้วก็ตัว น้องๆนะคะน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์พิการเหล่านั้นด้วยนะคะ ในช่วงท้ายรายการคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากถึง บรรดาผู้เลี้ยงสัตว์บ้างคะไม่ว่าจะเป็น สัตว์ปกตินี่แหละหรือว่าสัตว์พิการก็แล้วแต่ค่ะ
ค่ะก็ในฐานะสัตวแพทย์นะคะก็ ถ้าคุณเจ้าของหรือว่า ผู้ที่ดูแลเนี่ยแบบเหมือนมีคือเวลาเหมือนเราเติบโตกันมาเนาะเติบโตกับน้องมาพร้อมกันเนี่ยถ้าในน้องตอนที่น้องเขาแก่มากแล้วค่ะก็อยากจะให้ช่วยดูแลเขาด้วยเนาะตอนเด็กๆเขาน่ารักเนาะค่ะแต่ว่าพอตอนแก่แล้วเขาก็ยังต้องการเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเคยเจอข่าวสารบางท่านแบบบางคนที่แบบพอตอนเด็กๆน่ารักพอตอนแก่แล้วแบบเหมือนแบบไม่อยากดูแลอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลไปตลอดจน สิ้นสุดนะคะ
ค่ะเหมือนกับหมาแมวเนี่ยชีวิตเขาก็มีแต่เรานะคะเราไปทำงานเขาอยู่บ้านเขาก็รอแต่เราจะกลับมาประมาณนั้นนะคะคุณหมอแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาจะเป็นเด็กเป็น สุนัขหมาแมวผู้ใหญ่หรือว่า แก่แล้วอย่างเงี้ยแต่ในหัวใจของเขาก็ยังมีแต่เจ้านายตลอดเวลาแบบนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับความรู้ในวันนี้นะคะกรณีเรื่องของวีลแชร์สำหรับสัตว์พิการค่ะขอบคุณค่ะสัตวแพทย์หญิงธาราทิพย์อ.ใบหยกวิจิตรค่ะจากมูลนิธิศาสตราจารย์ดร.จักรพิชัยรณรงค์สงครามค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจส100